ขอ safe zone หน่อยได้ไหมเธอหัวใจอยากหยุดพัก อ่อนแรงลงกับความรัก รักที่ทำให้เสียใจ แล้ว safe zone อยู่ที่ไหนใครที่
ทั้งคนร้องคนเล่นกีตาร์ออกปากเลยค่ะว่าเพลงใหม่ในชื่อ Safe Zone เป็นแนวที่ป๊อปที่สุดแล้วที่วงจระเข้บัวเคยทำมาค่ะ แต่ถ้าไปดูใน MV มีความเก๋อยู่นะคะ เพราะว่ามีโทนสีแบบหนังสยองขวัญเลยค่ะ ปนๆกับสีลูกกวาดเข้าไป เพราะว่าทั้งนักร้องนำค่ะปิ่น แล้วก็หลวงนะคะ ซึ่งเป็นมือกีตาร์และซินธิไซเซอร์ มาลงตัวที่การใช้แรงบันดาลใจจากหนังผีเอามาเล่าเรื่องค่ะเขาตีความคำว่า Safe Zone คือคนของใจที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกปลอดภัย เหมือนวงสายสิญจน์ที่ผีเข้าไม่ได้ ก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วค่ะ วงจระเข้บัวตั้งชื่อตามย่านที่ตัวเองพักนะคะ และใช้เป็นห้องซ้อมกัน ถือว่าไม่ใช่วงน้องใหม่ค่ะ เพราะว่าเคยมีผลงานโดนใจคนที่ชื่นชอบเพลงอินดี้มาแล้ว โดยหลวงธนัทพงศ์ค่ะเริ่มต้นมาจากการทำเพลงแนวอิเล็กทรอนิกส์มาก่อน เคยผ่านงานเพลงมาแล้วค่ะ ทั้งเพลงประกอบละครและเพลงประกอบรายการ เช่นซาวประกอบรายการจากรากสู่เราทาง ThaiPBS เนี่ยค่ะ ก็ฝีมือพี่หลวงนะคะ ในมุมมองคนทำเพลงอินดี้ตอนนี้พี่หลวงมองว่ามีความหลากหลายกว่าสมัยก่อนมากค่ะ ขณะที่ปีนวิรัชตาค่ะบอกว่าการ mix แนวดนตรีเข้าด้วยกันทำให้อินดี้ยุคนี้เนี่ยมีแนวเพลงใหม่ๆเกิดขึ้น เป็นความสนุกที่ได้เรียนรู้ไม่จบค่ะ
ขอตัวช่วยหน่อย
เหมือนตอนนี้มันเข้มข้นนะแต่ว่าในทางกลับกันน่ะ ดนตรี มันกลับเป็นการ mix กันน่ะมันไม่ค่อยมีดนตรี pure ๆอย่างเมื่อก่อนเขาก็เล่นแจ๊ส บางวนก็เล่นแบบบลูส์เป็นแนวๆไปใช่ไหมแต่ตอนนี้มันจะแบบร็อกอิเล็กทรอนิกส์ป๊อปมันปนกันมันผสานกันจนมันแบบว่าเป็นส่วนผสมที่มันใหม่ขึ้นเรื่อยๆเป็นของยุคเนี้ยที่มันแบบเป็นส่วนผสมของดนตรีหลายๆแนวนะ ก็รู้สึกว่ามันก็สนุกดีต่างจากตอนที่เราเริ่มเล่นมาอะไรเงี้ยก็คิดว่าเนี่ย เหมือนเราสนุกกับการจะดูว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงนะ
มีแต่ฉันไม่มี
สิ่งสำคัญที่ต้อง balance ให้ดีในการทำดนตรียุคนี้ก็คือแนวเพลงที่ศิลปินชอบนะคะ และแบบที่คนฟังชอบ วงจระเข้บัวบอกว่าถ้าศิลปินชอบอยู่คนเดียวทำออกมาคนฟังไม่ชอบก็ไม่ได้นะคะ ในเพลงใหม่ล่าสุดที่มีความเป็นป๊อปสูงจึงเหมือนได้ทดลองค่ะเป็นการทดลองของตัวเอง ที่ยังคงซ่อนลูกเล่นในดนตรีไว้ เรียกว่าเป็นการเรียนรู้ในการทำเพลงใหม่ๆ ไปพร้อมกับคนฟังค่ะ
Will you be my safe zone?